เป็นสีเหลืองแล้วคอเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คอขาวนะครับ ในสเปคบอกว่าเป็นคอเมเปิลแล้วเคลือบด้วย gloss อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองลองช่วยไปอ่านในสเปคนะครับ ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบสี่ fret นะครับ มีจุดอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ต้องกลัว มีจุดด้านบน เราก็มองจากด้านบนได้ ดีดเปล่าๆก็เสียงดีแล้วครับ สภาพดีด้วย เนี่ยคอเท่มากเลยครับ คอนี่เป็นสีเหลืองนะครับ fingerboard เป็นสีเหลืองนะครับ fret ดีด้วยนะ ไม่ใช่ fret สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ IBANEZ ตัวนี้หายากจริงๆครับ เป็น Limited Edition สีดำนะครับ คอสีเหลือง body สีดำ คอสีเหลือง หย่อง Floyd Rose เท่าที่หาเจอเนี่ย จี อาร์ จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ แอล ที ดี เนี่ย จะเจอแต่สีขาวนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน ผมว่าตัวสีดำเป็นรุ่นใหญ่กว่า เพราะว่าอย่างนี้ครับ เจ้าตัวสีขาวเนี่ย มันมีปิกอัพแค่อันเดียวนะครับ ปิกอัพมีแค่อันเดียว แล้วก็ไม่ใช่หย่อง Floyd Rose ด้วย แล้วคอก็เป็นสีดำปกติ ส่วนตัวสีดำที่ผมได้มาเนี่ย เป็นหย่อง Floyd Rose นะครับ แล้วก็คอเป็นสีเหลืองนะครับ เจ้านี่เป็น body basswood ธรรมดานะครับ ตัวตัวสีดำนี้สเปคบอกว่าเป็นมะฮอกกานี ซึ่งมันน่าจะใช่เลยมันหนักนะครับ อันนี้ medium fret เจ้าตัวนี้ราคา หมื่นสองพัน สีดำน่าจะแพงกว่าครับ สีดำน่าจะแพงกว่าอีกเยอะ สวัสดีครับ อันนี้คือเว็บไซต์ที่ตรงรุ่นเลยนะครับ บอกรายละเอียดไว้ชัดเจนเลย แต่เราไม่สามารถย่อเอาหน้านี้ออกไปได้นะครับ เขาบังไว้ไม่รู้จะทำยังไงให้ออกไปได้ งั้นเราค่อยๆเลื่อนดูนะครับ ชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการคือ IBANEZ GRG ศูนย์หนึ่งศูนย์ แอล ที ดี นะครับ Black นะครับ Black นะครับ ตรงนี้จะเขียนบอกไว้เลยว่าเป็น Limited Edition เห็นไหมครับ ผลิตในปี สองพันสิบ นะครับ อาร์ จี Series อาร์ จี Series Solid Body นะครับทำในจีนนะครับ แต่เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ จะเป็นรุ่นสูงเขาเลยนะครับ ตรงตรง fretboard เนี่ย หรือ fingerboard นะครับ เป็น Gloss Yellow Paint นะครับ fretboard and Bright Yellow Tuner ก็คือ part เป็นสีเหลืองหมดเลย fingerboard ก็เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ body เป็นมะฮอกกานีตรงนี้ครับ ยี่สิบสี่ fret ใช้หย่อง เอ ที นะครับ เอ ที Double Locking Tremolo Bit นะครับอ่าสเปคนะครับ สเปค จี อาร์ จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ แอล ที ดี นะครับ ผลิตปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขายใน Worldwide ก็ขายทั่วโลกนี่นะยกเว้น Japan และ ยู เอส เหรอ ใช่ไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แต่มันหายากบ้านเราไม่มีเอาเข้ามาขายครับในบ้านในเมืองไทยไม่มีเอาเข้ามาขายครับ มีไม่เยอะครับ หายากนะครับ Made in China Black นะครับ Body เป็น Solid Body นะครับ Body เป็น Mahogany นี่นะครับ Bridge เป็น เอท ฮาร์ดแวร์เป็น Black Yellow นะครับ Neck Tie Neck นะครับเป็น Maple ชิ้นเดียวนะครับ One Piece Maple นะครับ Scale Range นะครับ ตรงนี้ครับ Fretboard เนี่ยเขาบอกว่า Gloss Yellow Paint Maple นะครับ ก็คือ paint สีอ่า gloss paint สีเหลืองนี่ครับ ลงไปบน Maple นะครับ Fingerboard inlay เนี่ยไม่มี เห็นไหมครับ ไม่มีจุดไม่มี dot อะไรทั้งนั้นครับ Fret เป็น ยี่สิบสี่ fret ขนาด medium นะครับ medium jumbo ด้วยนะครับ Lock nut นะครับ ปิกอัพเป็น hum hum ถูกต้องตรงรุ่นหมด ชื่อรุ่นของปิกอัพนะครับ IBANEZ ตัว bridge นะครับเป็น พี เอส เอ็น ดี ทู นะครับ ตัว neck เป็น พี เอส เอ็น ดี วัน นะครับ control ก็คือ Master Volume สาม way Selector ถูกต้องครับ ยอดเยี่ยมทุกอย่างนี่ครับ สิ่งเดียวที่เราหาไม่ได้คือไม่ทราบราคา search ไม่เจอนะครับ แต่แพงกว่า หมื่นสองพัน เท่าที่ผมคาดการณ์นะ เพราะว่าเจ้า จี อาร์ จี ที่เป็นสีขาว เขาเป็นหย่องธรรมดาไม่ใช่ Floyd Rose ไม่ใช่ Floyd Rose แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหย่อง Floyd Rose นะครับหย่อง Floyd Rose เรามีปิกอัพสองตัวก็ต้องแพงกว่าปิกอัพตัวเดียวนะครับ สีขาวเป็นปิกอัพตัวเดียว อันนี้คอเป็น Gloss Yellow Paint ด้วยนะครับ ก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกีตาร์ตัวจริงกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ผมเพิ่งได้ IBANEZ หายากตัวนี้มานะครับ IBANEZ GIO นะครับ จากเจ้าของที่เขาขายมาให้คือ เขาขายกีตาร์มานานมากแล้วครับ เขาก็ไม่เคยได้ IBANEZ GIO รุ่นนี้เลยนะครับ มันเป็น Limited Edition นะครับ ไม่มีขายในเมืองไทย นี่คือคำบอกเล่าจากที่เขาขายมานะครับ สภาพยังค่อนข้างดีด้วย ผมก็ได้นำกีตาร์ไป search ในเว็บไซต์ก็พบว่าเขาชื่อว่า จี อาร์ จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ แอล ที ดี เป็น Limited Edition ผลิตในปี สองพันสิบ ครับ สองพันสิบ นะครับ สวยมากครับ คอเป็นสีเหลืองอ่ะเขาเคลือบอะไรมาไม่รู้ครับ ตัวเป็นสีดำนะครับร้านนี้เดิมๆหมดเลย ตัวก็มีรอยขนแมวบ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าสภาพดี ในใน Certificate Spec สเปคของเขาอะนะครับ body เป็นมะฮอกกานี ซึ่งก็น่าจะใช่ด้วยหนัก แล้วเสียงเปล่าๆเสียงดีมาก หย่องถ้าจำไม่ผิดใน สเปคเขียนว่า IBANEZ เอ ที หรือเปล่าฮะ มันจะมีเขียน IBANEZ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไฟมันมืดก็อาจจะมองไม่เห็น นี่ครับมี IBANEZ เขียนตรงนี้นะครับ ไม่มีก้านคันโยกมานะครับ ปิกอัพเป็นสีเหลืองเข้มๆ knob เป็นสีเหลืองสวยครับ จุก selector เป็นสีเหลืองแล้วคอเนี่ย อันนี้ไม่ใช่คอขาวนะครับ ในสเปคบอกว่าเป็นคอเมเปิลแล้วเคลือบด้วย gloss อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองลองช่วยไปอ่านในสเปคนะครับ ผม ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบสี่ fret นะครับ มีจุดอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ต้องกลัว มีจุดด้านบน เราก็มองจากด้านบนได้ ดีเปล่าๆก็เสียงดีแล้วครับ สภาพดีด้วย เนี่ยคอเท่มากเลยครับ คอนี่เป็นสีเหลืองนะครับ fingerboard เป็นสีเหลืองนะครับ fret ดีด้วยนะ ไม่ใช่ fret เล็กๆแบบปกติของ จี ไอ โอ นะครับ fret ดี แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดงาน ยู เอส หรือ Japan นะ สภาพดีตรงนี้ครับ เหล็กฝาปิดเหล็กขันคอ พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยฮะ เจ้าของเดิมเขาซื้อเก็บสะสมไว้นะครับ ไม่มีขายในเมืองไทยนะเขาว่าอย่างนั้น IBANEZ จี ไอ โอ นะครับ ลูกบิดก็เป็นสีเหลือง ตัวโลโก้ IBANEZ จี ไอ โอ ก็เป็นสีเหลืองครับ สวยมาก เสียงเปล่าๆนี่แบบ ก็ถ้าเป็นมะฮอกกานีก็ได้เสียงนี้ก็ไม่แปลกเลยครับ เสียงดีมาก น้ำหนักหนักนะครับแตกแตกต่างจาก จี ไอ โอ ทั่วไปนะครับ ราคายัง search หาไม่ได้นะครับ น่าจะแพง ผมว่าน่าจะแพงครับ หนักเลยครับ เป็นสีดำนะครับ สวยนะครับ มีแค่รอยขนแมวนะครับ รอยขนแมวแต่การเช็ดมีรอยบ้างนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับ อืม ด้านหลังก็จะมีรอยขนแมวรอยอะไรอย่างนี้ครับ ฝาปิดด้านหลังเนี่ยสองอันเนี้ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ แล้วก็ได้อย่างนี้มาเลยครับ IBANEZ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นน็อตยึดสี่ตัวนะครับ สีดำเงาแล้ว body หนัก หนักมากครับ หนักผิดจาก IBANEZ ยิ่ง จี ไอ โอ ยิ่งไม่น่าจะน้ำหนักขนาดนี้ครับ คอภาพสวยเลยครับ ส่องดูแล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยซ่อมใดๆครับ หัวสวยนะครับ ลูกบิดเป็นสีดำแล้วก็มี ใบที่มันบิดเนี่ยครับเป็นสีเหลือง สีเหลืองเข้มนะครับ เป็น matching สีนะครับ color matching นะครับ ทั้งตัว แล้วก็กระดาษ serial number อย่างนี้ครับ ตรงรอยขูดด้านบนนี่มีตำหนิเหมือนจะขูดเอา made in ออกไปนะครับ จี ไอ โอ ก็น่าจะทำที่จีนนะครับ แต่มันเป็นรุ่น Limited Edition ก็น่าจะเป็นรุ่นสูง นะครับ อ่า นี่ครับ ขนาดตัวนั้นก็เท่ากับกีตาร์ปกตินะครับ สวยมาก อันนี้เป็น พี จี เอ็ม เดี๋ยวผมจะเอา พี จี เอ็ม งอกใหม่ตัวละ พี จี เอ็ม สาม นะครับ พี จี เอ็ม สาม นี่เป็นเกาหลี นี่ครับ ขนาดเท่ากันนะครับ พี ที เอ็ม สาม นะครับ พวกปีสามร้อยผมขายหมดแล้ว ผมเหลือ พี ที เอ็ม สาม กับ พี ที เอ็ม สามสิบ นะครับ อ่า โพสไว้ก่อนนะครับ สวยครับ คือถ้าสะพายแล้วพูดง่ายๆว่ามันเท่ก็ไม่น่าจะมีใครซ้ำเราได้เยอะนะครับ เพราะมันเป็น limited edition แล้วก็ไม่ได้มีมานำมาขายในเมืองไทยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นจริงครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ โพสไว้ก่อนนะครับ พอดีวันนี้ เอามาเช็ดนะครับ มีโอกาสถือออกมาเช็ดก็ โพสไว้เลยนะครับ มีสเปคบอกไว้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ เมื่อสักครู่ตอนที่ยิงวิดีโอที่ หย่องมันเห็นไม่ค่อยชัดก็เลยยิงแฟลชให้อีกอันนะครับ เป็นหย่องรุ่นนี้นะครับ เขียน IBANEZ ตรงนี้ ในสเปคบอกว่าเป็น แปด ที นะครับ ไม่มีก้านคันโยกนะครับ นี่ครับปิกอัพเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ นี่ยิงแฟลชให้เห็นเลยนะครับ fingerboard เป็น gloss yellow paint นะครับ paint ลงไปบนเมเปิลนะครับ สวยมาก body เป็นมะฮอกกานีนะครับ หนักมาก นะครับ นี่เป็น พี ที เอ็ม สาม นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากีตาร์ปกตินะครับ เอาละครับ ให้ชมสภาพโดยละเอียดแล้วละครับ เดี๋ยว ไว้อัปเดตอย่างไรติดตามที่หน้า Facebook ทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ Facebook ของผมอยู่อันนี้นะครับ search กีตาร์สันโดษนี้ครับ ครับว่าจะเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับ ประวัติกระทู้ที่เป็นโพสต์ปักหมุดก็คือจะเป็นประวัติการทำงานโปรไฟล์ของผมนะครับ ที่ผมเคยเล่นมานะครับ ที่ผมเคยออกอัลบั้มมาแล้วก็เล่น เล่นดนตรีอาชีพอยู่บนเส้นทางของ บ้านเรานะครับ นี่ครับ เล่นกับพี่เป้ไฮล็อกด้วยนะครับ สามอัลบั้มนะครับตั้งแต่ล็อกอัมพันธ์สอง พี่เป้โฉบเดียวพี่เป้โปรแกรมนะครับ ที่ตอนที่ on air กับพี่เป้นะครับเล่น on air ด้วยกันนะครับ ถ่ายรูปกับพี่ๆศิลปินนะครับอันนี้ โอเคครับ search หาผมที่ Facebook ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นกีตาร์ที่ผม เคยมีเก็บไว้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมขายเครื่องดนตรีมือสองนะครับ เป็นกรรมการตัดสินดนตรีด้วยนะครับ ผมย้ายมาอยู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ กดติดตามได้ที่ Facebook กีตาร์สันโดษ นะครับ ขอบพระคุณมากครับ